สวัสดีคร
สวัสดีครั
บเฮ้ยัทางนี้
บ ตกใจนะครับผม
<laughs> คริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่จัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ครับผมปีนี้เขาจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่ 52 นะครับผม
52 นะครับแล้วพิเศษด้วยนี่ถ้าพี่น้องเห็นทางป้ายนะเขาบอกว่านี่เป็นงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติด้วย
นานาชาติครั้งที่ใช่ครั้งที่ 20
ครั้งที่ 22 นะครับนี่ครั้งนี้จัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
จัดตั้งแต่วันที่ 28 มีนาถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับซึ่งวันที่เราถ่ายทำนี้ก็คือวันที่
ใช่ครับและ
8 เมษายนวันสุดท้ายแล้วครับ
วันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็มีโอ้โฮมีหนังสือหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีผู้คนมาร่วมงานนี่โอ้โฮคับคั่งทีเดียวนะครับวันนี้
ครับผม ถ้ามีใครได้มีโอกาสรับชมไลฟ์ของเราเนี่ยเมื่อวันที่ 1 เมษายน
ครับ
เราก็จะไปที่บูธ ของสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับและเราก็มีการโฆษณาหนังสือมากมาย
ใช่ ใช่นะครับ
นะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยพิเศษเพราะนอกจากเราจะพาไปบูธสื่อมวลชนแล้วเราก็ยังมีบูธอื่นๆด้วยเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมว่าในงานหนังสือเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไร
ใช่ ครับผม
นะครับและมีหนังสืออย่างอะไรบ้างครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเราไปชมบรรยากาศโดยรวมของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติด้วยกันเลยครับ อ้าว
เอาเห็นพี่หยุดผมก็คิดว่าจะแวะ
อ้าวแล้วเขาไปเขียนตรงไหนอะ
นี่ไงอยากไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะครับ
อ๋อ เขาเขียน
ห้ามกระโดดแปะนะครับผม สงกรานต์นะครับ
เล่นสงกรานต์หน้าวัดเซนต์หลุยส์
เล่นสงกรานต์หน้าวัดเสลุยเดี๋ยวแปะข้างๆผมแล้วกันนะครับของผมนะครับสงกรานต์เข้าวัดเฝ้าศีลสวดภาวนาครับผม
นี่ โอ้โฮ Holy มาก
ครับผม
<chuckles>
ครับก็จริงๆแล้วสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยเราก็มีการมาออกบูธนะครับที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติกัน บ่อยๆนะครับ แล้วก็ผกผันพลิกผันไปตามสถานที่ด้วยนะครับ แล้วก็วันเวลาตอนนี้ก็กลับมาที่ศูนย์สิริกิติ์อีกนะครับ ต้องขอบคุณทางสื่อของมหาไถ่เพราะว่าเป็นจุดตั้งต้นของการมาออกบูธแบบนี้นะครับ ที่สุดครับพอมาถึงปีนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความลงตัวแล้วก็มีความ พออกพอใจกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราทุกๆวันเนี่ยครับเราพยายามที่จะดึงความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆนะครับ นอกจากนักเขียนของเราที่เขียนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ คุณปากาลังคุณพ่อพงเทพหรือใดต่างๆ เราก็มีนักเขียนเพิ่มขึ้นนะครับ ที่เป็นคาทอลิกมีเนนนะครับมาได้ดรีมมาช่วยกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นหนังสือของอาจารย์ท่านเนี่ยครับดร.ปฏิสรท่านก็ให้เกียรติมานั่งที่บูธของเราประจำอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งยังได้หน่วยงานต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีคาทอลิกนะครับ ก็มาช่วยกันแล้วก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่เพจคริสต์สร้างสรรค์นะครับ คุณพ่อนาวแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็สนใจที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งเลยที่จะได้เผยแพร่งานในส่วนที่เราทำต่อไปนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับบรรดาผู้ที่มาช่วยขายของเนี่ยครับช่วยบริการที่จะให้คำแนะนำเนี่ยก็ต้องถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อเชียร์ลูกค้าเป็นก็ดีหรือว่ารู้จักหนังสือเนี่ยครับมันก็ทำให้การมาที่บูธเนี่ยมีคุณค่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้นอกจากอันนี้ครับปีนี้แสงธรรมก็ให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับ ยกหนังสือของตนเองมาร่วมบริการด้วย เพราะว่าหนังสือของแสงธรรมก็เป็นหนังสือแบบให้คำอธิบายในศาสนาในเชิงวิชาการด้วยก็ต้องถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งครับที่ มีความสุขนะครับ ที่จะยืนอยู่ท่ามกลางกองหนังสือมากมายในศูนย์เศรษฐกิจ แต่ว่ามีมุมของบูธคาทอลิกเราครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธ L06 ค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้น้องมีนบรรยากาศของเราเป็นยังไงบ้างวันสุดท้ายแล้ว
บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยความที่คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้แล้วก็มีคนเข้ามาที่บูธของเราเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
เข้ามาพูดคุยค่ะ มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาสอบถามมาหาหนังสือค่ะ
เอ๊ะแล้วเล่มไหนที่เราขายดีที่สุดคะสำหรับบูธของเราวันนี้คะ
สำหรับบูธของเราวันนี้เหรอคะขายดีที่สุด
ใช่แล้ว
เอะอยู่ไหนนะ
อันไหนนะ
อยู่ไหนนะ
นี่ไงหนังสือขายดีของเราค่ะวิถีชีวิตจิตคริสตชนค่ะใช่แล้ววันนี้คนซื้อไปตั้ง3เล่มแน่3เล่มแน่ เขาบอกว่าเป็นหนังสือขายดีค่ะ
แล้วก็มีเล่มไหนอีกบ้างคะสำหรับวันที่ผ่านมา
วันที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราก็จะมีหนังสือแนวแบบจิตวิทยานะคะของดร.จิตตาค่ะเล่มนี้ก็อ่านเพลินให้ความแบบว่าให้กำลังใจทุกคนค่ะเล่มนี้ก็ถือว่า ดีมากๆเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีเป็นของคุณปะการังใช่ไหมคะ
คุณปะการังใช่ค่ะคุณปะการังเล่มนี้ได้รับรางวัลนะคะแล้วก็เป็นหนังสือที่ขายดีของคุณปะการังด้วยค่ะ
ค่ะ ที่พิเศษของปีนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้เลยค่ะเพียงพอต่อรอยยิ้มนะคะ
ใช่แล้ว
เป็นหนังสือของบราเดอร์ดีมหรือว่าบราเดอร์รัชชานนท์กองโฉมนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่สังฆมณฑลอะไรกันนะคะ
นครสวรรค์ค่ะ
เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่รวบรวมบทความมาจากเพจความฝันค่ะ ยังไงก็ฝากไปติดตามเพจความฝันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็บูธของเรานะคะก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วบรรยากาศโดยรวมของเราก็คนเข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะส่วนใหญ่แล้วก็มาซื้อของเล็กน้อยจากพวกเราด้วยแล้วก็สอบถามเรื่องว่าหนังสือของเรามีเล่มไหนบ้างเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เข้ามาได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดอะค่ะแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ของคาทอลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งานของเรานี่ก็จัดมาแล้ว 12 วันใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
น้องมีนแล้วเราจะจัดอีกทีเมื่อไหร่
งานสัปดาห์หนังสือนะคะ ก็จะจัดอีกทีอยู่ที่เดือนตุลาคมค่ะ
ใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนมาทักทายกับพวกเราได้ในเดือนตุลานะคะ
ใช่เดี๋ยววันไหนอีกทีเดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อแซมครับ
หนูอยากให้พี่แซมอะค่ะช่วยแนะนำเกี่ยวกับบูธของพี่ด้วยค่ะ
ครับยินดีที่รู้จักครับ ได้ครับบูธของเราชื่อบูธว่าปัญญาจารย์นะครับก็คำว่าปัญญาจารย์ก็มาจากพระคัมภีร์นะครับ
อา
บูธของเรานะครับเป็นบูธที่ จำหน่ายหนังสือคริสเตียนนะครับของคริสเตียนทั่วไปแม้แต่ของคาทอลิกก็
ค่ะ โอ
มีเหมือนกัน้นะครับเรามีพระคัมภีร์คาทอลิกด้วย เป็นพระคัมภีร์ฉบับครบบริบูรณ์ของ
อ๋อ
คาทอลิกนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากพระคัมภีร์ของคาทอลิกแล้วก็ยังมีหนังสือของสำนักพิมพ์กนก
ค่ะ
ครับผมกนกมารสาร ฮากิออส
ค่ะ
ครับแล้วก็สมาคมพระคริสตธรรมไทยนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจะมีสำนักพิมพ์อื่นด้วยแต่ว่า
ค่ะ
รอบนี้มีเพียงเท่านี้ผมเองเนี่ยเป็นตัวแทนของสมาคมพระคริสตธรรมไทย นะครับก็จะนำพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ฉบับศึกษา
ค่ะ
ที่เรามี จัดทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งพระคัมภีร์ฉบับศึกษาเนี่ยเป็นพระคัมภีร์ที่ มีเนื้อพระคัมภีร์แล้วก็มี คำอธิบาย
ค่ะ
นะครับซึ่งการเขียนของเราเนี่ยเขียนโดยคนไทยนะครับนักวิชาการไทยนะครับ
ค่ะ โอ้
แล้วก็ถูกตรวจสอบโดยคาทอลิกด้วยเพราะว่าสมาคมเนี่ยนะครับมีสังกัดที่ช่วยกัน5สังกัดก็คือ
ค่ะ
คาทอลิกสหกิจนะครับแบปติสต์นะครับ
ค่ะ
Seventh Day Adventist
ค่ะ
แล้วก็ อะไรนะ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปขอโทษนะครับ สภาคริสตจักร
ค่ะ
ครับ ครับก็มี5สังกัดนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนงานเขียนของเราเนี่ยจะเน้นให้ความรู้นะครับไม่ได้ค่อนไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วของบูธเนี้ยค่ะหนังสือที่เอามาค่ะเน้นพระคัมภีร์เป็นเสียส่วนใหญ่ไหมคะหรือว่าเป็นหนังสือแนวอื่นบ้างคะ
ก็ ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าตอนนี้พระคัมภีร์เนี่ย คนมักจะใช้ในแอปพลิเคชัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เราก็เอามาน้อยกว่าปกติ เพราะปกติเนี่ยเมื่อ5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วเนี่ยพระคัมภีร์ก็จะ จำหน่ายได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนืนี้เนี่ย
อ ม
เนื่องจากมันมีหาได้ในแอปพลิเคชันนะครับตอนนี้หนังสือจึงขายดีกว่า
ค่ะ
นะครับเราจึงเอาหนังสือมาค่อนข้างเยอะ นะครับ
ค่ะแล้วทางบูธของพี่มีหนังสือที่จะแนะนำกับทางเราไหมคะเผื่อจะได้ฝากหนังสืออะไรดีๆจากบูธของพี่แซมค่ะ
ได้ครับทั้งของคาทอลิกและของโปรเตสแตนต์มีคล้ายๆกันก็คือจะเป็นชุดเด็ก
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่ง เรื่องของพระเยซูคริสต์ก็จะเหมือนกันนะครับ
หนูขออนุญาตเปิดดูได้ไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนังสือใหม่
อ๋ออันนี้เหมือนแบบ
นะครับเพิ่งออกมาหมาดๆครับเป็นบทเรียน
เรียนได้เลยใช่ไหมคะ เด็กๆอ๋อ
ด้วย มีกิจกรรม
นี่นะคะ
ภายในด้วย ครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เล่มละ50 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้50 บาทเองค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีเล่มไหนอีกไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีฉบับนี้นะครับที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นหนังสือใหม่ของทางกนกบรรณสารนะครับ
อ๋อ
เนาะแล้วก็มาปีที่แล้วแล้วก็มาปีนี้ซึ่งปีนี้ครับมา2หนแล้วนะครับเมื่อวันพุธกลางสัปดาห์ก็มานะครับวันนี้ก็มาอีกนะครับก็จะมาอุดหนุนนะครับของสื่อมวลชนต่อไปครับผม
ดีจังเลย แล้วแบบ
ตามจริงแล้วมองเล่มนี้ครับนี่เห็นในหนังสือจะเห็นเขาบอกว่าหนังสือใหม่เห็นเขาโปรโมทอยู่นะครับเป็นของเพจความฝันนะครับเป็นความฝันก็จะเล่าถึงความรู้สึกดีๆแล้วก็การให้กำลังใจและเป็นบทเรียนเรื่องความรักด้วยนะครับซึ่งเป็นเหมือนกับคำถามแล้วก็การให้กำลังใจตัวเองตัวเองก็กำลังสนใจเล่มนี้อยู่ครับผม ตรงนี้นะก็มีขอบฟ้าขีบทองอันนี้ก็มีครับของอุเชนีก็มีเหมือนกันนะครับก็อาจารย์ผู้ล่วงลับเนาะอุเชนีนะครับก็อ่านไปได้ครึ่งเล่มแล้วครับหยุดพักไว้นะครับเดี๋ยวก็อ่านต่อนะครับแล้วก็อาจารย์ก็มีหนังสือดีๆหลายเล่มที่แปล
อันนี้แนะนำน้องๆมาด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่น้องๆครับผมนะครับ
เล่มนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องครั้งแรกไหมคะที่มา ของเรา
นิดนึงค่ะ รอบนี้มาแล้วดูหนังสือเยอะที่สุด แบบบางอันก็หน้าปกใหม่ๆ ไม่เคยเห็น ก็จะเป็นโซนพวกนี้เพิ่งเคยเห็น อันนี้ด้วย
อา อันนี้ด้วย
<laughs> อันนี้ด้วยปก
เล่มนี้หนังสือขายดีนะคะ
ค่ะก็ถ้ามานะคะ ถ้าผ่านก็แวะมาทักทายพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่บูธได้ทุกคนใจดีมากหรือว่าแบบมาดูหนังสืออ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ จะได้มีความศรัทธาความเชื่อมากขึ้นที่ดูเป็นแบบร่วมกับปัจจุบันสมัยปัจจุบันอะไรอย่างนี้จะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ
อา ครับ
เราจะมีบูธอีกทีเดือนตุลามาไหมคะ
ได้เลยครับ
มาค่ะได้
โอเคค่ะ
ผมล อา
ได้ดีมาก
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 นะครับซึ่งสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็มามีส่วนร่วมในการออกบูธเป็นประจำทุกครั้งนะครับและก็ครั้งนี้เช่นเดียวกันก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียวนะครับก็มีพี่น้องที่มาให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนจับจ่าย ซื้อหนังสือที่มีประโยชน์หลากหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับงานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วเรามาพบกันใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมโดยประมาณ
ครับ
นะครับโดยพี่น้องสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ได้ในครั้งหน้าช่วงประมาณเดือนตุลาครับผม
ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้และทุกคลิปของ คริสต์ออนทัวร์ พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับรวมถึงคอนเทนต์ดีๆในเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์กันต่อไปด้วยครับวันนี้เราสองคนลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่กำลังเก็บอย่างเลยครับผมนี่
นี่